สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง การกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
สวัสดีครับธรรมทายาททุกท่าน วันนี้จะมาบรรยายเรื่องการอุทิศส่วนกุศล พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาเดียว ที่บอกวิธีการสื่อสาร ระหว่าง หมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ กับญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ความรู้นี้ ไม่ได้เกิดจากการ จำสืบต่อกันมา ไม่ได้เกิดจากการขบคิด พิจารณาไตร่ตรองหรือด้นเดา แต่เกิดจากวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ตรัสรู้ ในคืนวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ในครั้งพุทธกาล ในยามต้นพระองค์ทรงบรรลุ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือระลึกชาติตัวเองหนหลังได้ ในยามกลาง ทรงบรรลุจตูปปาตญาณเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ เห็นภพภูมิทั้งหลาย เห็นสัตว์ที่อยู่ในภพภูมิต่างๆทั้งที่เป็นสุคติและที่เป็นทุคติ พระองค์จึงได้นำความรู้เรื่องการ อุทิศ ส่วนบุญ ให้กับ หมู่ญาติทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะพระองค์ทรงค้นพบว่า ชีวิตในปรโลกนั้น ไม่มีการทำมาหากิน ทั้งในสุคติและในทุคติคืออบาย ชีวิตจะมีสุขอยู่ได้ ก็ได้กำลังบุญหรือความดี ที่ตัวเองทำไว้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งคือบุญที่หมู่ญาติอุทิศไปให้ แม้จะอยู่กันคนละโลกไกลแสนไกลต่างภพภูมิ แต่บุญที่อุทิศจากโลกนี้ก็สามารถไปถึงหมู่ญาติแม้นไกลได้ ท่านอุปมาเหมือนกับฝนที่ตก บนเขาสูง ซึ่งห่างจากมหาสมุทร หลายพันกิโลเมตร แต่ฝนที่ตกบนเขาสูงนั้น ก็ไหลลงสู่ ห้วยน้ำลำคลอง แม่น้ำ แล้วไหลลงสู่มหาสมุทร ในที่สุด บนยอดเขาสูงห่างไกลจากมหาสมุทรเท่าไหร่ แต่ปลายทางน้ำก็สามารถ ไหลลงจากภูเขาสูงไปสู่มหาสมุทรได้ ฉันใด บุญที่หมู่ญาติได้ทำในโลกนี้แล้วก็สามารถอุทิศให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วในโลกหน้าได้ มีเรื่องเล่าว่าในครั้งพุทธกาลพระเจ้าพิมพิสาร ได้ยินเสียงเปรตมาร้อง ก็ทรงตกพระทัยคิดว่าจะมีภัยเกิดขึ้นกับพระราชบัลลังก์หรือพระองค์เอง จึงนำเรื่องนี้มากราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงทรงตรวจดู ด้วยพุทธญาณ และก็ตรัส บอกว่า ย้อนไปเก้าสิบสองกัปย้อนไปเก้าสิบสองกัป ในยุคนั้นมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระราชาพระองค์หนึ่งมีพระราชโอรสสามพระองค์ ทรงมีศรัทธา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ชักชวนราชบุรุษ รวมทั้งพวกไวยาวัจกรทั้งหลาย มาร่วมกันจัดเตรียม ภัตตาหาร เพื่อถวาย แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระสาวก กระทำอยู่ตลอดพรรษาแต่ว่ามี บริวารบางคน ทำลายของสงฆ์คำว่าทำลายในที่นี้ก็คือ ยักยอก ของที่จะเลี้ยงพระ เพื่อประโยชน์ส่วนตัว หลังจาก ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต ซึ่งมีอายุขัยยืนยาวมาก ผ่านล่วงเลยมาเก้าสิบสองกัป สู่ภัทรกัปนี้ คือกัปที่มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นห้าพระองค์ ในสมัยของพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า เปรตนี้ได้เข้าไป เฝ้า พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าอยากจะได้ส่วนบุญ พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัส ตอบว่า ญาติของท่าน จะบังเกิดขึ้น ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์หน้าชื่อพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเกิดเป็นพระราชาชื่อว่าพระเจ้าพิมพิสาร ในอนาคต เบื้องหน้า ท่านจะได้บุญจาก พระเจ้าพิมพิสารซึ่งมีศรัทธา ในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อมาถึงยุค ของพระองค์ สิ่งที่พระองค์ได้ยินในตอนกลางคืนก็คือเสียงเปรตหมู่ญาติ ที่มาเคยช่วยจัดเลี้ยง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปุสสะ พร้อมกับพระสาวกแต่ว่ายักยอกของสงฆ์ ทำลายของสงฆ์ มาเป็นของส่วนตัว พระเจ้าพิมพิสาร ทราบว่าหมู่ญาติเป็นเปรตมาร้องขอส่วนบุญ ก็จึงบำเพ็ญมหาทาน ทั้งอาหารทั้ง ถวายผ้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระสาวก ในสมัยพุทธกาล บุญก็ส่งผลถึงเปรต เหล่านั้นทันที เปลี่ยนจากกายของเปรตเป็นกายของ เทวดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรง ด้วยพุทธานุภาพให้เปรตให้ เทวดาเหล่านั้นมาปรากฏตัว ต่อพระเจ้าพิมพิสาร พระองค์ก็ทรงดีใจ ก็เป็นตัวอย่างของบุญที่สามารถอุทิศได้ จากผู้ที่มีชีวิตอยู่บำเพ็ญบุญกุศล แล้วก็ไปให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว องค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้บุญที่กระทำแล้วไปถึงหมู่ญาติได้ ประการแรก ผู้รับบุญนั้นต้องอยู่ในภาวะที่สามารถรับได้ นี่เป็นประการสำคัญ ก็คือถ้าไปเกิดเป็นเทวดา ตั้งแต่ภูมิเทวา รุกขเทวา อากาศเทวา ไล่ขึ้นไปเทวดาทุกชั้นฟ้า สามารถรับบุญได้ ต่อมา คือถ้าเป็นสัตว์นรกก็อยู่ในยมโลก ก็สามารถรับบุญได้ แต่ถ้าเป็นมนุษย์ตายแล้วไปเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ยังอันนี้ยังไม่สามารถที่จะรับบุญได้ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานยังรับบุญไม่ได้ ไปเกิดเป็นสัตว์นรกในมหานรกในอุสธนรกคือขุมบริวารก็ไม่สามารถจะรับบุญได้ นะแต่ว่าบุญก็ไปคอยอยู่ที่ ยมโลก เพราะการอุทิศบุญ ประการแรกจะสำเร็จหรือไม่ก็ถืออยู่ที่ว่า ผู้รับบุญนั้นสามารถรับบุญได้หรือไม่ พระเดชพระคุณพระภาวนาปริยคุณหลวงพ่อทัตตชีโวเคยอุปมาไว้ว่า คุณพ่อ มีสมบัติ อยากจะซื้อรถให้กับลูก มีลูกอยู่หลายคน ซื้อรถมาแล้วได้กุญแจรถมาแล้ว ลูกคนแรกติดคุกอยู่ แม้นได้รถมาแล้วลูกที่ติดคุกก็ไม่สามารถที่จะ มาใช้รถได้ ลูกคนต่อมา อยู่โรงพยาบาล ยังเจ็บป่วยอยู่ ต้องรอ ก็ยังไม่สามารถจะใช้รถได้ แต่ลูกคนที่มีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงขับรถเป็น เมื่อส่งกุญแจรถให้ก็สามารถเอารถไปได้เลย อุปมาอย่างนี้ก็หมายความว่าผู้ที่รับบุญนั้นถ้าอยู่ในภาวะที่สามารถรับได้เขาก็รับได้ บางส่วนก็ต้องรอไปก่อน ยังบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลหรือยังติดคุกอยู่ ถ้าบาดเจ็บหายเมื่อไหร่ไม่นานก็มาขับรถได้แต่ถ้าติดคุกนี่ต้องรอพ้นโทษก่อนจึงสามารถมารับรถไปได้ ฉันใดการอุทิศส่วนบุญก็เช่นเดียวกัน ผู้รับ รับได้เลยก็มี รอจะรับก็มี พ้นโทษแล้วจึงมารับได้ก็มี ประการที่สอง ต้องมีผู้อุทิศส่วนบุญไปให้ ซึ่งผู้อุทิศส่วนบุญได้นั้นก็ต้องสั่งสมบุญก่อน ซึ่งต้องมีความพร้อมทั้งศรัทธา คือเชื่อว่าบุญนี้สามารถอุทิศไปให้หมู่ญาติได้ ประการที่สองต้องมีไทยธรรม และประการที่สามสำคัญที่สุด คือต้องมีเนื้อนาบุญ คือทักขิณบุคคล ทักขิไณยบุคคล เนื้อนาบุญ ซึ่งเนื้อนาบุญนี้เป็นองค์ประกอบประการที่สามว่าบุญนี้จะสำเร็จกับหมู่ญาติหรือไม่ เพราะว่าถ้าแม้นผู้มีบุญทำบุญมาก แต่บุญนั้นไม่ถูกเนื้อนาบุญ บุญก็น้อย เหมือนหว่านพืชเป็นจำนวนมาก ในดินเปรี้ยว มันก็ไม่ส่งผล จะอุทิศบุญให้มันก็ได้เล็กน้อย ไปไม่ถึงก็มี แต่ถ้าหว่านข้าว หว่านไทยธรรมนั้น ในผู้ที่เป็นเนื้อนาบุญ มันก็ได้ผลเยอะผลมากก็สามารถอุทิศกุศลได้เต็มที่ สรุปก็คือองค์ประกอบที่ทำให้การอุทิศส่วนบุญนั้นสำเร็จก็คือ ผู้รับสามารถรับได้ แล้วก็มีทายก คือผู้ทำบุญสั่งสมบุญเนี่ยอุทิศบุญไปให้ และประสาทประการที่สามต้องได้เนื้อนาบุญนะ จะทำให้บุญนั้นสำเร็จประโยชน์กับผู้ที่รับบุญ คราวนี้วิธีการอุทิศส่วนบุญก็มีอยู่สองวิธีคือกรวดน้ำนะเรียกอุทิศแบบแห้งกับแบบเปียกนะ แบบเปียกก็คือการกรวดน้ำมีคันโทที่กรวดน้ำหรือใช้แก้วกรวดน้ำ วิธีการกรวดน้ำที่ถูกต้องถ้าเป็นคนโทปากบาง ก็จะยกคนโทรินเมื่อพระเริ่มยะถาวาริวาหา แล้วก็รินน้ำไปให้ไม่ขาดสาย อันนี้เป็นอุบาย เพราะการที่จะส่งบุญให้กับหมู่ญาติไปได้นั้น ต้องมีสมาธิ ใจต้องไม่ฟุ้งซ่าน เหมือนกับการที่จะยิงอาวุธ ยิงธนูยิงปืน ถ้ามือส่าย มือสั่น มือซัดส่าย มันก็ห่างไกลจากเป้าหมาย เพราะนั้นอุบายในการที่ทำให้บุญไปถึงหมู่ญาติได้เต็มที่ก็คือใจต้องเป็นสมาธิ สำหรับคนไม่เคยฝึกสมาธิมาก่อน ก็ใช้คนโทที่กรวดน้ำปากบาน เท โดยมีผู้แทนคนหนึ่งเท ที่เหลือก็ประนมมือ แล้วก็ตั้งใจ หลับตาระลึกนึกถึงบุญ แล้วก็นึกถึงหน้าของหมู่ญาติ หรือชื่อนามสกุลของหมู่ญาติ แล้วอุทิศไปให้นะ การกรวดน้ำนั้นเป็นประเพณี เป็นอุบายที่ทำให้ใจจดจ่ออยู่กับสายน้ำที่ไหลอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย แต่ถ้าถ้าไม่มีที่กรวดน้ำหรือเป็นผู้ที่มาร่วมบุญกันจำนวนมาก ให้ผู้แทนกรวดคนเดียวก็พอก็ได้ ไม่มีความจำเป็นต้องเอามือไปแตะหลังต่อกัน ไม่มีประโยชน์นะ หรือ ถ้าไม่ใช่คนโทปากบานเพราะไม่มี อาจจะใช้แก้วธรรมดานี้ก็ได้ แต่ว่าเพื่อเวลารินน้ำแล้วจากปากแก้ว ไม่ให้น้ำนั้นย้อยจากปากแก้วหล่น ผ่านก้นแก้วไปลงนอกภาชนะ เขาจะนิยมเอานิ้วไปจ่อที่ปากแก้วเพื่อให้น้ำไหลจากปากแก้วแล้วผ่านนิ้วลงภาชนะจานรองรับ เพื่อไม่ให้น้ำหกนอกจานทำให้เลอะเทอะนะ อันนี้เป็นวิธีการกรวดน้ำโดยใช้แก้วน้ำ ก็ใช้นิ้วของคนเพียงคนเดียวคือคนกรวด ก็ไม่จำเป็นต้องเอานิ้ว หลายๆนิ้ว มารวมกันเพื่อรองรับน้ำอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะ ก็เฉพาะผู้แทนกรวดน้ำเพียงคนเดียวพอ นะส่วนวิธีการกรวดแห้งก็คือให้หลับตานึกถึงบุญ นะ และก็นึกถึงหน้าของหมู่ญาติที่จะอุทิศไปให้ ถ้านึกที่กลางกายยิ่งดี นะยิ่งแรงนะหรือนึกนึกถึงชื่อหรือนามสกุลก็ได้นะ คราวนี้ การ การทำบุญที่จะให้บุญถึงกับหมู่ญาติ สามารถทำได้ทุกวันนะ แต่ถ้าหมู่ญาติที่อยู่ในยมโลกจะรับได้เต็มที่ให้ทำบุญ วันพระ พระจันทร์เต็มดวงขึ้นสิบห้าค่ำ นะวันนี้ ในเทวโลก นะ พระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชบนสวรรค์ชั้นสองนะก็จะ ลงแสดงธรรม ให้กับ เทวดาทั้งหลาย ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท หมั่นสั่งสมบุญโดยการไปสักการะบูชาพระจุฬามณี หรือตั้งใจบำเพ็ญเพียรนั่งสมาธิ นะ ส่วนใน ยมโลก กุมภัณฑ์ทั้งหลายเจ้าที่ก็จะหยุดทันทรมาน สัตว์นรกก็สามารถ รับบุญได้เต็มที่เพราะไม่มีการทำทรมานอยู่ สามารถรับบุญที่หมู่ญาติอุทิศไว้ได้เต็มที่นะเพราะฉะนั้นแต่โบราณมาแล้ว วันพระขึ้นสิบห้าค่ำก็จะนิยมนิยมสั่งสมบุญใหญ่ และการสั่งสมบุญที่ถูกหลักวิชาเพื่อให้หมู่ญาตินั้น เวลาเราทำบุญนะ ถ้าจะให้บุญถึงกับผู้ตายได้มาก ให้ใส่ชื่อผู้รับบุญโดยตรง เช่นสมมุติว่าปู่ย่าตายายของเรา นะล่วงลับไปแล้ว เราก็ใส่ชื่อปู่ย่าตายายในการทำบุญไปเลย นะอย่างนี้จะได้บุญเต็มที่มากกว่าการใส่ชื่อตัวเองแล้วอุทิศไปให้ ให้ใส่ชื่อหมู่ญาติโดยตรงเลยจะสามารถรับบุญได้อย่างเต็มที่ อันนี้ก็เป็นเทคนิค นะเรียกว่าเก็บความรู้ในเรื่องการอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญ ที่สามารถทำให้หมู่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วสามารถรับบุญจากหมู่ญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ นะ แต่ถ้าใจดีที่สุด เมื่อมีชีวิตอยู่นั้นสั่งสมบุญให้เต็มที่จะดีที่สุด เพราะว่าจะได้เต็มเต็ม แต่เมื่อเราหมู่ญาติอุทิศไปให้ก็จะได้ส่วนแห่งบุญนะคือได้ไม่เต็ม แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ แล้วถ้า ใครก็ตามยังมีชีวิตอยู่นะ เวลาทำบุญพาลูกพาหลานมาทำบุญด้วยแล้วสอนให้เขาอุทิศส่วนบุญด้วย ถ้าเขาอุทิศส่วนบุญเป็นอุทิศส่วนกุศลเป็นก็หมายความว่า เมื่อเราล่วงลับไปแล้วเราจะได้บุญอย่างต่อเนื่องจากลูกเราหลานเราที่เราเคยสอนไว้ตั้งแต่ยังมีชีวิต แต่ถ้าเราไม่บอกประเพณีนี้กับลูกหลานของเรา ตายไป เขาก็ไม่รู้จะทำไงที่จะส่งบุญให้เราเพราะเมื่อมีชีวิตอยู่เราก็ไม่เคยบอกเขาว่าจะส่งบุญให้ทำยังไง ส่งบุญให้ปู่ย่าตายายทำยังไง แต่เราสร้างเป็นประเพณีนะ ตั้งแต่เรายังมีชีวิตอยู่เราก็ชวนลูกหลานมาทำบุญอุทิศให้กับปู่ย่าตายาย เมื่อ เราล่วงลับไปแล้วก็ก็ทำบุญให้ปู่ย่าตายายด้วยให้พ่อด้วยให้แม่ด้วย นะก็เป็นการปลูกฝังสร้างวัฒนธรรมอันดีงามให้กับอนุชนรุ่นหลัง เขาก็ได้บุญต่อเนื่องเราแม้ละโลกไปแล้วก็ได้บุญต่อเนื่องด้วยเพราะชีวิตในปรโลกนั้นไม่มีการทำมาหากินเป็นสุขอยู่ได้ด้วยบุญที่สั่งสมมาด้วยตัวเองเมื่อครั้งมีชีวิตและบุญที่ปู่ย่าอุทิศไปให้ อันนี้เป็น สาระสำคัญของการทำบุญและอุทิศบุญไปให้กับหมู่ญาติทั้งหลาย แล้วก็จงเข้าใจว่าการอุทิศบุญไปให้กับหมู่ญาติทั้งหลายนั้น ไม่ได้ทำให้บุญของเราลดลงนะอย่าเข้าใจผิดนะ รูปธรรมคือบุญเนี่ยมันเป็นของละเอียด มันไม่ใช่ของหยาบ ที่ให้วัตถุกัน อย่างเราให้วัตถุให้ข้าวปลาอาหารไทยธรรมเนี่ย นะ ให้ไปแล้ววัตถุก็เปลี่ยนมือไป นะมีร้อยส่วนให้ไปสิบส่วนก็เหลือเก้าสิบส่วนอันนี้ของหยาบๆนะแต่บุญไม่ได้เป็นแบบนั้นไม่ใช่ว่าเราให้บุญกับคนอื่นแล้วเนี่ย บุญของเราจะหมดไปไม่ใช่ กลับให้บุญของเราเนี่ยเพิ่มเติมด้วยซ้ำไป เหมือนเรามีเทียน ติดไฟอยู่เราเทียนนี้ไปต่อให้เทียนดวงอื่น ความสว่างของเราไม่ลดลงแต่ความสว่างโดยรวมกลับเพิ่มมากขึ้น นะแล้วการอุทิศส่วนบุญเนี่ย หนึ่งเวลาทำบุญแล้วนะทุกครั้งนะ เอาบุญให้กับ หมู่ญาติก่อนโดยเฉพาะถ้ามีใครใครมีครูบาอาจารย์นะบุพการีทั้งหลายเอาบุญให้ท่านก่อน นะวิธีการก็คือให้นึกถึงท่านนึกถึงชื่อนามสกุลท่าน กลุ่มที่สองก็คือเอาบุญให้กับคู่กรรมคู่เวรทั้งหลาย คือสรรพชีวิตที่เราได้เคยไปเบียดเบียนล่วงเกินมานับชาติไม่ถ้วน เบียดเบียนล่วงเกินกันแล้วก็ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวรนะ เราก็นึกเอาบุญให้เขาแล้วก็อธิษฐานว่ากรรมใดที่เคยล่วงเกินขอให้เป็นอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน กลุ่มที่สามก็บุญนี้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายตั้งแต่ภูมิเทวารุกขเทวา อากาศเทวาเทวดาทุกชั้นฟ้าสรรพสัตว์ทั้งหลายมีประมาณ ขอให้มีส่วนบุญกับเราไปด้วยนะ ถ้าเราสั่งสมบุญทุกวันด้วยการตักบาตรก็ดีหยอดกระปุกก็ดี และอธิษฐานทุกวันเอาบุญให้กับ ที่กล่าวมาข้างต้นทุกวันโดยเฉพาะ เทวดาทั้งหลาย เพราะเทวดาที่อยู่บนโลกมนุษย์นี่ก็มี เราบุญให้เขาทุกวัน นี่เป็นวิธีการที่ เรียกเทวดาลงมารักษา เพราะเขามีชีวิตอยู่ได้ด้วยบุญ เขาได้รับบุญแล้วเขามีความสุข เขาได้รับบุญจากใครทุกวันเขามีความสุขทุกวันก็ย่อมรักษาคนที่ให้บุญเขานะนี่เป็นเทคนิคในการเรียกเทวดาลงรักษานะเอาบุญให้เขาทุกวันนะ พระธรรมทายาทก็สามารถทำได้เมื่อเราบวชเป็นพระแล้วเราตั้งใจรักษาศีลมาเป็นสมณธรรม นะก่อนเลิกนั่งสมาธิเราก็นึกถึงบุญที่เราได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมขัดเกลาตัวเอง ปฏิบัติธรรมรักษาศีลบำเพ็ญ กิจของพระพุทธศาสนาสืบอายุพระพุทธศาสนาแม้ระยะสั้นก็มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ เราก็บุญนี้ให้กับโยมปู่โยมย่าตายายคุณพ่อคุณแม่บุปการี ผู้มีอุปการะคุณกับเราก่อนที่ต้องรับไปแล้วได้นะ อันนี้ก็ฝากให้พวกเราได้ถือปฏิบัติกันนะก็ขอสรุปเรื่องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ